จะเอา
สวยจุก
ดูหน่อย
ไป
นี่ไงไอ้เหี้ย
คุย
จัดให้
เหี้ยเขาเสือกเขาไม่ทิ้งลายเว้ยไอ้ควายจุก
ไอดีจัดเลยนะเนี่ย ย้อนหลังตามอารมณ์บายตีย้อนหลังอัตโนมัติไม่มีอ้างลิขสิทธิ์เพลงแต่ดู TikTok ทุกวันว่าไงเอ้าเป็นเรื่องอะไรคราวนี้
เดี๋ยวยูไออ๋อเอามันไม่มีนี่เหรอวะมันไม่มีรูปแล้วมันเอารูปออกเหรอ ไอ้จุกอยู่ไหนสนามบินล่างกันมา
ไปไงอ่ะกดอะไรอ่ะ
LN บวก5 ทำได้ผมว่าได้ครับผมว่าเล่นได้ครับ
ก็กด TP ดิกด TP สนามบินล่างอ่ะ
ผมว่าเล่นได้เล่นได้
TP อ่ะ TP อ่ะ
เอ้ย แนวหนึ่งนะหนามบินล่างแนวหนึ่งนะ เฮ้ยคนเต็มเลยครับโอ้โห คน600ไอ้เต๋อเอากูพูดจริง คน600กับคนเนี่ยเต็มเลยเนี่ย คนมีรหัสแต่ก่อนมีเล่นได้ไหมเล่นได้นะใช่ไหม
มา
ได้ไหมเต๋อ กูเล่นโอ้ยดูดิ
ใช่
ดูดิผมไม่โดนอีโมเลยนะดูดิภาพแบบภาพอย่างลื่นอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์มีดมึงอ่ะ
ภาพอย่างลื่นอ่ะดูดิโอ้แล้ว damage ตามเซิร์ฟไปนะครับเซิร์ฟโคตรดีอ่ะดูดิทำแบบ smooth มากอ่ะ ดูดิ ดูดิดูดิไม่โดนอีโมด้วยดูดิ ดูดิ ดูดิไอ้เซิร์ฟสู้ผมไม่ได้เลยดูดิ ดูดิ ดูดิ ดูดิอีโมผมไม่ได้เลยเห็นปะดูดิ ดูดิ ดูดิเห็นปะ ใช่ครับคนที่เคยมีไปลิสเข้าได้ครับ แต่มีกูแรงอ่ะมันกี่ทีปะ
ใช่สองทีตายสัตว์เอามึงแทงกูดิสองทีตายน่า
3 ทีอ่ะ
dagger ป่ะสองทีตาย
เออ อันนี้ก็คือ damage จริงเหรอ
แรงกว่า dagger ไอ้เหี้ยมีดน่ะ อันแรงเกินไอ้จุกมึงเล่นบัตเทิลดิบัตเทิลกี่ทีสี่ทีป่ะ
ไม่รู้ยังไม่เล่นเลย
สี่ทีสี่ทีเนี่ย
3 ที
สี่ทีเนี่ย ใช่หรอ
เออเอามามึงลองแทงกันดูไปมึงกลัวแบบยามึงอ่ะมึงเอาใส่ก่ออีก
อ่ะ
ไหนเอาวาร์ปไงพี่โจ
เนี่ย TP เอาแทงแทงไอ้เกาะกูหมดก่อนนะเดี๋ยวกูจะบอก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเอา
แทง ที
อ่ะ
อ่ะพร้อมยายอ่ะเอาเลยอ่ะ
อันนึง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เหี้ยอะไรไอ้ควายเยอะแรงจังอ่ะนั้นอ่ะ
ใครวะ เฮี้ยนเลย โล้นเต็มเครื่องเลยเฮีย
แรงที่แทง10 ทีบอกแรง เอามาแทงทีอ่ะมาแทงทีอ่ะ ถ้าคนไม่มีฤทธิ์ทำไงครับ
ขี้ขวาดิขี้ขวาดิขี้ขวาดิหนึ่ง
โอ้โห
ก็ขี้ขวาเนี่ย
สาม
เอ
สี่
โอ้ว้าว
างงดิ
ห้า
งงดิ
อ้าวมันไม่ตายอ่ะ
งงดิ งงดิงงดิ ทิกไงมันคือทิกไง
เอา
คือทิกไง
ไอ้สัตว์กูจะลอง damage สองสาม
ไอ้
เฮ้ยอยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะ
เอาไปสามอ่ะ
ทำไมมันแทงไม่โดนวะแก
<coughs> อยู่โซนไหนกันอะ
ก็มึงไอ้นี่มินวอไอ้นี่ไงหลบไง
<coughs> อยู่ไหนกันอะ
พี่จุกพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
สนามบินล่างพี่สนามบินล่าง โอ้เซิร์ฟแตกไอ้เหี้ยโว้ยเทนนิ่งเซิร์ฟแตก
แนวไหนอะ
เรา
ไหน
แนวหนึ่งพี่
ซื้ออาวุธ
เธอแตก
แนวหนึ่ง
ไงอ่ะ
คุยเลยมึงก็อยู่เนี่ย
แนวไหน
ไม่ไอคนนี้มันแนวหนึ่งพี่เนี่ยไอคนนี้มันสไลด์เนี่ย
นั่นทำไมกูไปไม่ได้วะอ๋อได้ละ
ไอโลนเนี่ย ไอพีมาจากดิสเทนนิ่งครับ ต้องมี whitelist training ก่อนนะถ้าใครไม่มีก็ลองไปหากลุ่ม FiveM ใหญ่ๆครับแล้วก็โพสหาครับรับซื้อ
ครับผม
whitelist fam training ครับนะครับ
ครับ ผม
มันไม่มีสอบนี่ใช่ป่ะ fam training ไม่มีสอบเลย
โอ้ย ไอ้เช่นนี่เป็น
เสียตังค์
โอ้
ไอ้เช่น
100
ยเหี้ยแรง
นี่เป็น
เออแต่
เกิน
ไอ้เช่น
ตังค์100
จุกมีดมึงไงสัส
นี่เป็น
แต่ตังค์100 ครับพูด
ไอ้เช่นนี่เป็น โอ้ย
เราว่า
โอ้ย
อะไรเข้ามาอยู่ เอาแล้วทำไมของกูไม่มีวะเอ้ยทำไมมันแหลกๆแต่ว่ากูเห็นมันแทงกันแล้วทำไม
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มันคือทิกพี่มันคือทิกพี่
ไม่อะไรอ่ะ
ปีศาจพี่
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเรือจ้า
ไม่ปีศาจจริงหรอ
โอ้ยเรือจ้า
<laughs> ปีศาจพี่ปีศาจทั้งนั้นอะเทคนิคเราอะ
ไม่มึงดูดิเฮีย
ปีศาจ
แต่จริง ทำไมกูเห็นทุกคนนิ่งหมดเลยวะ
เออ
ดีๆ
คน
เฮ้ย
ไม่แต่คนมันเยอะคนมันเยอะ
600 คนเหรอ
สคริปต์ปีศาจ
คนมันเยอะ
คน602 ว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูเปลี่ยน
โอ้ย
คอนดอก่อนเลย
ไอ้เซิร์กคนมันบั๊กปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้พี่ต้องถ่ายไปทักลี่
เฮ้ยสงสัยกูต้องไปแทงกับคนที่มันเห็นตัวกูเหมือนกันอะ
ไม่คน600คนจริงในเซิร์ฟคน600จริง
คน 600 จริง
แต่ตอนนี้แหลกแหลกจัดเลยอะ
600 จริงของลิงเยอะ
ไม่ทำไมทักลี่ทำ training ได้ควยจังวะ
โอ้นั่นไงโดน
ทำอย่างกากอะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ
เอาง่ายๆนะถ้ากูเปรียบเทียบนะเว้ยเหมือนมึงจ้างโรนัลโดเมสซี่มาโปรโมทแต่เซิร์ฟอย่างควยอะ
โอ้โห
รองรับคนไม่พออะมึงนึกภาพปะ
โอ้ เข้าใกล้ไม่ได้เลยโอ้
ไอ้เหี้ยมันคือความจริงเว้ยมันคือความจริงเว้ยเนี่ย
นั่นไง
เซิร์ฟแตก
เว้ยเอาเวลา
ไอ้เหี้ยเหมือนมึงจ้
แต่ไปมิกเล่าไอ้สัตว์
างแบบ
ไม่มัน
นั่น
โรนัลโดเมสซี่มาโปรโมทอะ
ไอ้นี่มันคนมันเกินเหรอหรืออะไร
โอ้
คนมันเกินอะไรคนมัน600คนในเซิร์ฟในแฟมเนี่ย
สงสัย มันรันเกินเนี่ยพี่
แต่กูไม่รู้ว่าไอ้ที่ไอ้600คนเนี่ยคือเมืองหลักมันขึ้นตรงนี้หรือเปล่า
มันรันเกินเมืองคนรอ
มันไม่อยู่ด้วยมันไม่อยู่ด้วยทักลี่อะเชื่อกูดิ
โอ้ ยังทำไงดีพี่เนี่ย คนกำลังลั่นเลยเนี่ย
Connected. Disconnect.
เนี่ยคน 630เนี่ยเซิร์ฟ
Connected.
พี่ต้องโปรโมทเหมือนพี่เอสพูดตามความจริงพี่จุกพูด ตามความจริงหน่อย
Sound muted.
กูก็พูดตามความจริง
เป็นไง
ก็ปีศาจมีแต่ปีศาจในแฟมอ่ะ
<laughs>
มีแต่ปีศาจตัวไหลตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ไม่แล้ว เซิร์ฟเป็นยังไงเซิร์ฟเป็นยังไง
เซิร์ฟลื่นเซิร์ฟลื่นเซิร์ฟลื่นอยู่ลื่นนะ
เซิร์ฟลื่น
damage ไม่มีผิดเพี้ยน
นั่นไง
คือรวมตัวเดิมพันอะรวมตัวเดิมพันเล่นกันที่เนี้ย
มันยังไงเนี่ย
นี่แล้วกูทำแทงร้อยไปไหนเซิร์ฟมึงหลับอ่ะ
เอ้ยอ่ะ
กูบอกให้มึงหลับอ่ะ
เซิร์ฟลื่นจนแตกเลยเหรอพี่จุกมีคนเม้นต์พี่จุก
<laughs> ไม่แต่เมื่อกี้มันแตกจริงไงเซิร์ฟกูไม่ได้ล้อหรอกคนมันมี moonwalk อ่ะ
<laughs> ไม่คนมันเยอะเกินเนี่ย
ตอนนี้เล่นอยู่ปะ
ใช่เหรอพี่จุกพี่ยังเล่นได้อยู่เหรอ
เออ เล่นอยู่
เล่นอยู่ก็แทงไงจุกอยู่สองคนเนี่ย
ไม่มันแตกแป๊บนึงพี่เหมือน
แล้ว ผมหลุดออกมาเลยอ่ะ
แบบว่า เหมือนว่าคนเข้าพร้อมเพจเยอะมั้งเมื่อกี้
เออ
เออเป็นไปได้
น่าเป็นไปได้ถ้าเข้าตามพี่เองก็เป็นล้านคนละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs> โรนโดมาไงโรนโดเข้าเซิร์ฟไง
ลื่นว่ะลื่นแบบลื่นเลยอะแบบ reset ตัวแบบโหดอะดูเด็ หรือว่ากู step กูโหดเองวะ กูอาจจะเป็นปีศาจ dagger ไปแล้วก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปั๊มยาหลบไม่ได้เหรอวะ
หลบได้แต่มึงนี่มึงปั๊มยาผิดจังหวะ
เหี้ย
เอาดิงงงงงปีศาจ
เฮ้ย
งงปีศาจจุกกู้เด้
ไอ้เหี้ยปีศาจเกินจุก เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ปีศาจจุกกู้อ่ะ
มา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 ไอ้โล้นมากับกูหน่อย ตาย
อุ้ยถ้าตัวเดิมพันมาเล่นนี่คือ
กระจอกไอ้เหี้ยควยรู้มือน้องเอ้าโทษครับ
บ้ากูบอกเลย อุ้ยอะไรกูโดนอะไรอ่ะ
ไหนจูอยู่ไหนจูอยู่ไหน
สนามบินล่างพี่สนามบินล่างเบอร์หนึ่งผมอยู่ตรงไ
เนี่ยกูอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
อ้ตรงถังน้ำมัน3-4
ไอ้เหี้ย
อันอ่ะพี่ที่มันใส่หูสีดำอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
โดนนะกูบอกก่อนนะ โดนนะ อุ้ย โอเค
เฮ้ย
ตาย เฮ้ยเอาเนี่ยปกติแล้วแต่ปกติแล้วตอนเนี้ย
อุ้ยเซิร์ฟแทงกูได้ไงวะ
ถ้ารีเซิร์ฟมาปกติเลย
เฮ้ยเหี้ยไอ้จุกมันหลบได้ไงวะ เออ
โอ้ อีเหี้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยแรงจัดเลย
แรงเฮียอะไรกูแทงไป4
เหี้ย
ทีบอกแรงจัด
เฮ้ยทำไมแทงหน่วงไม่ได้อะโอ้
ว้า
พี่จุเราสคริปต์ว่าเหมือนปกติไหมโอ้ย
ปกติเหมือนแบบว่าทั่วไปเลยแบบตัวเดิมพันอะรวมตัวเล่นกันที่เนี่ย
นี่มัน แทงบล็อกกูด้วยสัตว์
ถ้าเซิร์ฟแบบว่า smooth อะอันนี้เรื่องจริงนะลื่นจริงอันนี้เรื่องจริงไม่ล้อหลอกเลย
กูตาย ตายจุกอะ
เฮ้ยไอ้จุกไอ้จุกตัวก็ไหลอ่ะ เอ้ยตึงเกิน
ธรรมดา
ตัวแตก
ธรรมดาธรรมดา
ตัวไหล
ธรรมดา
เป็นไง
ตัวไหลเธอแตกเว้ย
แต่สคริปต์ดีนะพี่จุกผมพูดตรงๆสคริปต์ลื่นอันนี้พูดจริง
เออ คือใครเล่นไม้ลั่นอ่ะกูบอกให้เซิร์ฟเนี้ยใครเล่นไม้ลั่นอ่ะ
จริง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 
เฮ้ย
แต่ตัว reset ไปจริงนะสคริปต์ที่เนี่ย แบบ reset โคตรแบบโคตรโคตรโคตร smooth อ่ะ คือไม่มีแบบว่าตัวแบบว่า
เออ
วิ่งแล้วติดขัดวิ่งอะไรเงี้ย
จริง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 
คือไม่มีแบบ reset ตัวแบบแทงโหดอ่ะ
จริงจริง เซิร์ฟมันลื่นเกิน
ถ้าแก้ไขแบบเรื่องเซิร์ฟแตก
เฮ้ย
เรื่องอะไร
ไอ้นี่นะคือจบเลย
แต่มันก็ไม่ได้แตกแล้วนะจุก
แตกเมื่อกี้แตกอยู่ เนี่ย
ไม่เห็นแตกแล้วนะ
เฮ้ย
เว้ยสัตว์จะจ้า
เฮ้ยเอา
อืมสัตว์
จอดเลย บาทเดียวจอดเลย
เออถ้าลุงเล่นมาเนี่ยแล้วลุงคอมแรงด้วยลุงเนี่ยเซิร์ฟลื่นแหละ
2-2ดีกว่า2-2 ด้วยอ้อนมาดีกว่าอ้อนมาไอ้2-2รอพี่ลี่ไอ้เนี่ยอยากเล่นโดต้าว่ะ
โอ้ย เอาแตกแล้วโอ้ผมค้างเลยพี่ โอ้ผมนิ่งแล้ว โอ้เออเออ กูโดนค้างอะไรพี่กูอยู่ในอาณาเขตของซูคุนะมันเฉือนกูแบบกูไม่เห็นภาพอะตอนเนี้ย
เอาเดี๋ยวกูให้มึงคาด้วยกูไปปั๊มยาด้วย
อ๋อ อ๋อเอาอีกแล้วกูโดนซูคุนะ
ปุ๊บ โอ้เซิร์ฟโอ้เซิร์ฟ
กูโดนอีกแล้ว
อันนี้ลุง
ไหนวะมึงเป็นไรวะกูไม่เห็นเป็นไรเลย
อันนี้ ลงรูปอะไรก็ไม่ได้ใส่กันเลยเหรอหรือว่ายังไงวันเนี้ยคือมันทำจริงไหมเนี่ย
เอา
training เนี่ย
นั่นเนี่ยพี่ แปลกๆอันนี้
ถามมันถามแต่มันตอนนี้เหมือนไอเนี่ย รูปบางรูปมันใช้เป็น standard ไปก่อน
แต่ตอนเนี้ยเซิร์ฟยัง lag เลยแล้วก็แตกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงผมก็เป็นพี่เอส อันนี้พูดจริงโอ้
ไป
โอ้กูโดนอาณาเขตสุคุนะอีกแล้วโอ้ยโอ้
ไป
อ้า
<coughs> training แฟม training น่าจะซื้อในไอ้นี่ปะของ
โอ้ย
training อ่ะ
เหี้ย
โอ้ damage มันดีเลยจัดอะเวทพีเอสอะเนี่ยไหลอะตัวไหลจัดอะ
เอ้า
ตัวโคตรไหลอะ damage ไม่โดนด้วยนะไอ้เติร์กตัวไหลอะแบบไหลเหมือนแบบไหลไหลอัตโนมัติอะ damage บางทีก็ไม่โดนด้วย
โคตรกระจอกอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นท่านี้ได้ไงวะ
เอ้าไปตายตรงนู้นได้ไงอ่ะเขาไม่ตายเหรอ เย็ด
โอ้ยเอาดี
เอาจัด
เอาจัดเลยนะ
ถ้าเซิร์ฟเลื่อนบวกกระจุกท่อจบนะ
อีกแล้ว แตกกูแตก
อีนาสามาสิมิงแล้วก็เนี่ย
แล้วทำไมผมเป็นคนเดียวเนี่ย
ไอ้เซิร์ฟลำไม่ติดกูบอกแล้ว
โอ้ยอ่ะ
ปรมาจารย์เอ้าตายได้ไงวะ
เศร้าเลยกู
อันนี้แตกจริงอันนี้แตกจริง
ไม่ได้เล่นกับเขาอีกแล้ว
อันนี้แตกจริง
อ่า
จอกจัด ไป
อุ้ย
จอกจัด อะไรอะ
เอ้ย
อะไรอะ
<laughs>
อะไรอะ
เอ้ย
อะไรอะ อะไรอะ
มึงโดนลบล้างอะนะฉลาม
อะไรอะ อะไรอะ
ที่เฟื่องฟูอะ
เอา มาพี่จูมาแล้วต่อไหม
อะไรอะ มาดิ2-2มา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 
มาผมอยู่กับพี่จุกผมอยู่กับพี่จุกพี่จุกพี่เล่นไม้เลย
มามามา มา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 
ไหนไอ้มึงจะอยู่กับใครไอ้ออน
ผมอยู่กับพี่นะ
อยู่ไอ้เซิร์ฟเนี่ยมา
ได้แล้วมึงเล่นมีดใช่ไหมกูเล่นไม้นะ
เออผมเล่นมีด
โอ้โหแล้วเล่นเซิร์ฟเล่นบวกจุกเท่ากับจบนะ เนี่ยโดนละโดนละโดนละ
แล้วมึงจะแทงกูหาพ่อมึงเหรอเหี้ยเซิร์ก
สวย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 
คุยอย่างเหลือนไหน
พี่อ้วน
ใส่ก่อนไหมเอาใส่
เหี้ย
อ่ะพี่ตัวใหญ่อ่ะ
ก่อน
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างเหลือนน่ะไอ้เหี้ย เลือนชิบหายอ่ะ
ใส่ก่อนไหมถามก่อนไม่ใส่ก่อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ก่อไม่ใช่ก่อแต่เฮียอะไร
ไม่ใส่ก่อนนะ
ฉลามไปเซิร์ฟมันเหลือแต่ชื่อแล้ววะตอนเนี้ยฉลามอะ
ยก ยก
เฮ้ยเซิร์ฟมันอีโวกูได้ไงอะ
ยก
หนีไปไหนขยะ
กูตายนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเซิร์ฟเราให้ไอ้เซิร์ฟมันแทงทุกอยู่เดี๋ยวเซิร์ฟเราให้ไอออน โอ้หวยเซิร์ฟแตก เซิร์ฟภาพอย่างแตกอะ
<laughs> ไอ้ควายเล่นกากเองป่ะไอ้เฮีย
เนี่ยไอออนเซิร์ฟแตกจริงไหนออนไปไหนเนี่ย
ไม่แตกอยู่ข้างๆเนี่ย
ออนออกจากเมืองกันเนี่ย ไป กูเล่นแบบใส่มาเลยนะออน ไม้ลงเท่ากับตายนะ
เฮ้ย
สวยจุก
เดี๋ยวมันเทรดสวยจัด
เอ้ยมันเหลือแต่ชื่อแล้วไอ้ตลาดวันนี้ไอ้ตลาดวันนี้มันเหลือแต่ชื่อแล้ว
เต้ สวย สวยจุกสวยสวยจุกสวยสวย
มันเหลือแต่ชื่อแล้วเว้ย
เดิมพันป้ายสัตว์เอาป่ะ
เอา
50 บาทไหม 50 บาทไหมไอ้เซิร์ก
เอา
เอาคือ
มาเอาไหมเอาไหมมึง
มามาดิ
ออนเอาไง
อ่ะเอาไหม
มาดิ
เอาไหมเดิมพันไหมเดิมพันดี
ออนจ่ายนะ
มาดิเท่าไหร่
กว่า
ออนจ่ายนะ
ตะกอเท่าไหร่ตะกออ่ะ
ออนจ่ายไหม
3 วิน3 วิน50 บาทจุก
สาม 3 วิน 50 บาท
มา
เอาไงหัว 50หัว 50มา
มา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 
จ่ายจริงจ่ายจริงจ่ายจริงจุกจ่ายจริงนะ
มา
มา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 เล่นแบบเดิมพันเลยนะ
คนละ 50 จุก
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
มึงก็ปั๊มสิพี่
ไป
ไอ้เหี้ยเซิร์ก
ไป
ไป
ไอออนไอออนเล่นออนเล่นออนเล่นดิโอ้เชิงเยอะไปอ่ะออนเออ
เออ
เออ
โอ้ยโอ้
โอ้เติมแตก
อ่ะ
ย
เติมแตก
อ่ะ จุกจุกดีๆจุกดี
เติมแตกแล้ว
เออ โอ้
โอ้ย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 
เจ็ดเซิร์ฟไม่ดีเหรออันเนี้ยไอเซิร์ฟ
ไป
เอ้ยสวย1-0 1-0
1-0ไอ้สัตว์
อันนี้คือเน็ตเซิร์ฟไม่ดีเหรอ
ไม่รู้
จุกทำดีๆจุกทำดีๆ
กูยังไม่เห็นว่ากูเป็นอะไรเลยนะเอาจริงๆอะ
ไม่กูเห็นมึงตัวค้างเลยเนี่ยตอนเนี้ยลุงด้วย
ขอดิสหน่อยดิสเทนนิ่งแฟมเลยดิสเทนนิ่ง
เอาผมเห็น
ไม่
แฟมเลย
พี่จุก
นะกูเป็นปกติเลยนะตั้งแต่กูตอนนี้
พี่ไม่เห็นตัวพี่เซิร์กหรอเอ้าพี่จุกหลุด
เอาไอ้จุกหลดเอาอยู่
อ่ะ
ไม่หลุดเนี่ย
อันเนี้ยไปเห็นละเป็นละเอออันเนี้ยคนมันเยอะเปล่าวะ
เออหายยัง หายยัง
ไปแนวสองไหมไปแนวสองไหม
มันเปิดไปแค่ 300เปล่าแล้วมันทะลุมันก็เลยไอ้นี่เปล่า
ไปแนวสองไหม
ไปแนวสองปะ
ได้
เออ
จุกดีๆจุก
ไปกูเล่นดีแล้วกูเห็นตัวลุงอะสไลด์อยู่กับมึงอะสองคนอะ มาออน
จุกไม้เดิมพันคติไม้เดิมพันคืออะไร
มา 1-0นะ 1-0 นะ
ใช่
พูดดิว่าคติไม้เดิมพัน
1-0นะ 1-0 นะ
ออกเท่ากับแพ้ออกแล้วเท่ากับ
คืออะไร
1-0 นะ
แพ้
เออ
เฮ้ยย้ำอะไรเนี่ยแต่ก็โดน3-1แล้วมาไอ้เหี้ย
ท่องไว้ดิ
โอ้กูตายโอ้ยกูตาย
ไป
กล้วยไอ้เหี้ย หลอกเด็กจัด
ไอ้ ไม่ตะกอนนี้พี่ให้เขายิ้มเฉยๆแหละนั่นแหละเทส
เอาไอ้เหี้ย
เอาหน่อย เอาเล่นเล่นเหมือนเมื่อเช้าเด็เล่นเหมือนตอนเช้าเด็
เออเล่นเอาชัวร์นะเล่นเอาชัวร์นะจุก
เล่นเหมือนตอนเช้าเลยเออลุงเขาไม่มีอะไร เออ ที่มันไม่มีนี่มันไม่มีเบเม่บวกแปดให้เขาเล่นไม่เป็นหรอก
อ่ะ
เออ โอ้แล้วแตกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรัวจัดไอ้โอ้ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย 1-1
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟแตกไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่งจุกหนึ่งหนึ่งจุก
โอ้โคตรเชี่ยเลย
หนึ่งหนึ่ง จุกหนึ่งหนึ่งจุก
1-1 1-1
สวยสวยสวย จะทำดีดีดี
เออเมื่อกี้กูโดนล้อหลอกไปเลย
ไม้ลงก่อนมันเท่ากับแพ้รู้ไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยพี่
เนี่ยไปเนี่ยไปหนึ่งเนี่ย
ไม่เป็นไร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 
ไปหนึ่งเนี่ย
ไปจุกตี
ห่วยแม่งเอ้ย
ไปพี่โก้ไปขัดแทง อุ้ยอุ้ยกูโดนอะไรอ่ะ อุ้ยกูโดนอะไรไม่รู้ไอ้อ้อน
อุ้ยอะไร
สวยสวยจัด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 เซิร์ฟสวยจัด
โอ้ยภาพลวงตาอ้อน สวยไอ้เธอจะตายแล้ว มั่วเหรอ มั่วเหรอ
สวยจุกสวย2-1
ว่า10 บาทแบบสักพันวินอะวันเนี้ยพันวินอะพัน
สวยสวย
โอ้ยเฮียพันวินไอสัตว์
หัว
จุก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 
สภาพ
มันเหลือแต่ชื่อแล้วไอ้เซิร์ฟอะ
โอ้ย
มันเหลือแต่ชื่อแล้วไอ้เซิร์ฟอะ
รับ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 
มันชื่อไอ้เซิร์ฟอะมันตายไอ้เซิร์ฟตายดีเลยแน่
โอ้ย
ตายหนึ่ง
โอ้ยจุกจุกตี
ตายหนึ่ง
กู
สวยเซิร์ฟ 1-1เอาดิมึงเอาดิ
ตายหนึ่ง
เออกูจะทิ้งใหม่
มึงเอามาดิ 1-1อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
จุกจุก
โอ้ย
สวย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 จุกจุกดีจุก
เอาโง่
สวย
โง่
โอ
โดนล้อหล้อก
ยเหี้ย
หนึ่งเซตหนึ่งเซตจุกสวยสวย
โว้ยเอ้ย
หนึ่งวินนะ 50 บาท 50 บาท
50 บาทบวก50บวกอยู่ทองไปบวก 50
บอก 50พิมพ์ด้วยพิมพ์แบบตัวแข่งด้วย50
โอ้
สวยสวย
อะไรอ่ะไอ้ทีเออ
ไม่โดนไอ้เหี้ยออนเริ่มแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ยออนเริ่มแล้ว
อวยได้ทีเอออ่ะ
สวยสวย
อะไรอ่ะไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรออนสกอร์เดิม3-1
จัดสวยจัด
เอ
รอ
อ
บวก50เดี๋ยวพิมพ์ก่อนบวก50
อ๋อนี่ไงคน74คนเนี่ย
เฮ้ยค้างไอ้จุกผม
มันกำลังแก้
ค้างแล้ว
ค้างเฮ้ย
เออเนี่ยอันนี้ขึ้นละ
มันบอกว่ามันจะไม่ได้รีเซิร์ฟเลยพี่ตั้งแต่เปิดอ่ะ
ค้าง เอาหายแล้ว
ตายหนึ่ง
จุกกูพี่
สร้างตัว
ตายหนึ่งออน
อะไร
ตายหนึ่งออน
สวยจุก
อุ้ย
โอ้โห
จะเอา
สวยจุก
ดูหน่อย
ไป
โอ้
เอ้า
นี่ไงไอ้เหี้ย
คุย
จัดให้
ไอ้เหี้ยเขาเสือกเขาไม่ทิ้งลายเว้ยไอ้ควายจุกไปดูถูกเขาอ่ะ
เติมแตกเมื่อกี้เติมแตกมาออกไปตรง
ไอ้โง่
เดี๋ยว
มาเอ้ยแข่งกันเลยเอา
ไปไป
เจ็บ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 สวย
เอา
เชียร์เซิร์ฟจังแหลก
จุกเอาให้ได้นะ
เอาได้อยู่แล้ว สวยออน สว
ไป
ย แล้วก็3-2อ่ะแล้วก็3-2 อ่ะ
3-2 3-2 จุกแล้วก็ 3-2
ไอเซิร์ฟไปเล่นไม้ดิไป
อะไร2-1ไอ้ควาย
เซิร์ฟไปเล่นไม้ดิ
2-1อะไร ก็หมายถึงก็ 2-1ไง
ไม่ก็เซตใหม่ไปแล้วไงกู
ไม่ถึงสกอร์จบสกอร์
ก็หมาย
น้ำ
จบเดี๋ยวก็สกอร์จบไง
ถึงว่าจะชนะ 3-2 ไงเออ
เซิร์ฟไปเล่นไม้ดิ
อ๋อ
สกอร์แบบลิเวอร์พูลอ่ะ
ได้เลยมาเลย
ไอเธอมันไม้มั่วนะไอออน
โอ้ยแตก
อุ้ยเติมแตกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
หนึ่ง
ห่วยเอ้ย
เติมแตกแล้ว เติมมันไม้มั่วเติมมันไม้มั่วมันไม้ตีเป็นสุ่มสุ่มไปเฉยเติมอะไปเลย
ตาย
สวย
สวย
2-2 2-2
บวกร้อยจุกเขียนล้อบวกร้อยจุก
เดี๋ยวเมื่อกี้ต่อเลยบอกร้อย
เออเอาผิด
ไปจากกันแล้วออน
สวยจุก
ไปโดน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 
สวยเฮ้ย
อุ้ยกูตายออน ทำเย็นตะลามโอ้
สวยสวยจัด
เฮียควยพี่จุกแม่ง
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
ยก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 ไอ้กาก ไอ้เหี้ยมา
มันมั่วเว้ยมันไม้มั่วเว้ยมันไม้เซิร์ฟแตกเฮียไอ้เฮียเซิร์ฟอ่ะ
เออจริงจริงจริง
เนี่ยต่อย
โอ้ยกูตาย
สวยจัดเพจ
ก่อนเลยเหี้ยกาก
อ้อนกูตายอ้อน
สวยจัด
กูตาย
โอ้
ไอ้ลูกโกงอ่ะลูกเขาเล่น dagger สองทีอ่ะไอออน
ถ้าจะออกจากก็ไม่อะไรไม่ damage นี้มันปกติ
นั่นแล้วออนมึงเล่น dagger ออนมึง
พี่แทงผมเลยไม่
เออ
เล่น
แต่มึงโดน
เดี๋ยวเล่น
dagger ออนมึงเล่น dagger
กูตีไอ้โง่
เล่น dagger เดี๋ยวเล่น dagger เออ
เอาเล่น dagger เอาเล่น dagger เล่น dagger เสือกรอบแต่เวอร์ก่อน
เฮ้ยเพียนเล่นปากสลามเพียน
ไปเล่น dagger ก็เล่น
เฮ้ยเปล่า
dagger ดิ ก็ดู dagger แล้วอ่ะ
แรง แรง
เล่น dagger ก็เล่น dagger เหมือนกัน
แทงบักใส่เหี้ยใส่เหี้ยเซิร์กอ่ะสองทีอ่ะ อันนั้นนับใหม่นะถ้างั้นน่ะ
อะไรไม่น้ำไม่เกี่ยวดิ
โอเคได้1-0ใช่ป่ะ
เออห่าง2-0ไอ้ควาย
1-0
สู้กับหมาเนี่ย
1-0
2-0ไอ้โง่ไอ้ควาย
1-0
เลือกไอ้เหี้ยกา
1-0
จุก
1-0ไม่ใช่เหรอ1-0อยู่เลย ไปอ้อนลำไปอ้อน แต่เธอมันก็ตีลงแต่เธอมันก็ตีลงมันตีมั่วมันตีมั่ว มั่วไอ้เธออะเออสวยสวยนั่นแหละลูกทีเดียวทีเดียว
โอ้ย
จะไม่ตายอ่ะเต็มหัวเลยนะที่กูเห็นนะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ ควยเฮีย จุกจุกดีๆจุกดีๆจุก
3-0ครับน้อง
50 บาทป่ะ50 บาทยัง
ยังพี่ 2-0
มันผมจำได้ว่า3-0แล้วนะ
3-0แล้ว
2-0 2-0อยู่เลย
2-0 อยู่ เอาจะโกงทำไมอ่ะบันทึกไว้อยู่เนี่ย
เออจริงจริงจริงพี่จุกพูดดิ
ไอเซิร์ฟมารอกูไอ้เหี้ยมันทำทรงเป็นตัวเดิมพัน
สวย
จุก
ไอเซิร์ฟอ่ะเออ
เทสวยจัดเทสสวยจัด
เดี๋ยวกู2-1 เองเซิร์ฟเดี๋ยวกู2-1เอง
ตายไปแล้วกูว่า
เอ้ยเอ้ย
เออ สวยจุก สวยจุก
เฮ้ยเอาพี่
ไม่ทัน
เอา
สวยจุก จุกดีๆ
โอ้ย
ควายเฮ้ยเหี้ยแทงดวง
โอ้ยน้ำแตก น้ำแตก
ไว้
เฮ้ย
เว้ย
เขาแทงดวงไอ้ควายเขาแทงดวงเมื่อกี้ ควาย
โอ้ยไม้ยังกากไอ้เหี้ย
3-0อ่ะพี่โคตรกากอ่ะพวกมันอ่ะ
น้ำแตกอะอะไรน้ำแตก
3-0อ่ะ เหี้ยกากอ่ะ
โอ้ยกูรออีกแล้วน้ำแตกโอ้ย
ไม่ใช่เวทมากเลย
เว้ย
โคตรกากไอ้เหี้ยมึงจะสู้เบียนไม่ได้อ่ะ
โอ้ยไม้กากจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาออน
จุกจุกเอาหน่อยตีบ้าน
มาเล่นจริงแล้วมาไม่เว้ย
มึงจ่า
เลยจุกตีบ้าน
ภาพไม่เหมือนเว้ยภาพไม่เหมือนภาพ
ยด้วยมึงจ่ายด้วย
ตีบ้าน
ไม่เหมือนที่เราเล่นกันเว้ยไป
เออ
นี่ไง
เล่นเลยจุกเล่นเลย
เอาเดี๋ยวดิเซิร์กเอาเดี๋ยวดิ
วัดเลยวัดเลยวัดไปเลย
คุยอ่ะมาดิมา
เออจุกวัดไปจ
วัดเปุล่า
กวัดไป
วัดเปล่าวัดเปล่า
จุก
วัดเปล่า
สวยใจเซิร์กระวังไอ้เหี้ยเอาเงินมันมา
อุ้ย กระจอก
สวยจุก สวยจุกสวย
กระจอก เจอดิเจอแฮร์รี่เคนดิแฮร์รี่เคนอ่ะ
เออ เออจุกเอาอีกเออ
แฮร์รี่เคนอ่ะ แฮร์รี่เคนอ่ะเจอแฮร์รี่เคนอ่ะ
เออ จุกมันจะตาย จะตายจะตาย
แฮร์รี่เคนอ่ะ
เออจุกตี
แฮร์รี่เคนอ่ะฮะ
ฮะ
แฮร์รี่เคนอ่ะ แฮร์รี่เคนอ่ะ แฮร์รี่เคนอ่ะมาดิมาดิเหี้ยเซิร์ฟแตกช่วยชีวิตมึงไปนะไอ้สัตว์
สวย
สวย
มาดิ
สวยจัดสวยจัดแดกนิ่มแดกนิ่ม
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกก็คือกระจอกอะมึงอะ
ไม่มันเป็นที่เซิร์ฟซีบอนมึงเห็นปะ
แดกนิ่ม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโหกูเห็นภาพปกติเลย
เหี้ย
แดกนิ่ม
ควาย
จะเล่นตอนไหน
แดกนิ่ม
มีผล
เนี่ยจะเล่นตอนไหนเนี่ย
มีผลอยู่จุก
ก็รอ
เล่นตอนไหน
ไปหนึ่งคน
มึงเนี่ย
เนี่ยโดตาเนี่ย
ไปหนึ่งคน
พวกกูอยู่ training กันเนี่ย
ไปสองคน
จุกเอา
training แฟมเนี่ย
เนี่ยอยู่เหมือนกัน
จุกเอาตี จุกตี
อยู่ตอนไหนอยู่อะไร training ไหน
อยู่ ก็เนี่ยอยู่เรนนิ่งเปิดสร้างห้องอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
อ๋อ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ตอนนี้กูแดกเงินไอ้เหี้ยจุก100 กว่าบาทแล้วนะไอ้เต๋
50พี่50อยู่เลย
ตังค์ไม่มีจะจ่ายหรอกไอ้เนี่ย100 กว่าบาทน่ะ
50อยู่เลย50อยู่เลย โอ้เซิร์ฟแตกช่วยไอ้เหี้ยเซิร์ฟไอ้เหี้ยแล้วตัวเซิร์ฟอย่างเหี้ย
จริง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 พี่จุกพูดไป
เซิร์ฟบวกกับเซิร์ฟแตกไอ้เหี้ย
อ๋อเซิร์ฟจะรีแล้วเนี่ย
ไปแต่กูเบื่อไอ้ไผ่พวกที่แม่งแบบแอคเหี้ยเล่นก่อนเล่นคนอื่นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เซิร์ฟจะรีแล้ว 4 นาที ดิสแฟมไหนวะคนหนึ่งนะมาหาให้ก่อนเทนนิ่งแฟมใช่ไหม
สว
เอ้าอะไรอ่ะ
ไปเทนนิ่งแฟมใช่ปะ
ย
อะไรอ่ะโดนที่อะไรวะ
หนึ่งเท่านะครับหนึ่งเท่านะอันนี้หนึ่งเท่านะ
พูดไปจุก
เท่านะ มาจบแล้วมันทุกอย่างมันจบแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยจุกเอาหน่อย
เออทุกอย่างมันจบแล้วออน
เอาให้หน่อยนะ
อะไร2-0ไม่ใช่2-1ไม่ใช่หรอ
2-0 อะไร2-0อะไรมัน 1-1
2-1 มีคนนับ
2-1 จุก
มันเริ่มใหม่แล้ว
สกอร์ให้กูอยู
2-1 2-1 2-1ถูกแล้ว 2-1
่ 2-1
2-1 ใครกิน
เออ ฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาเอาก่อนเอา
ใครกิน
แป๊บ
เขา
มาก่อน 100 ก็เลิก
นึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูหาเทนนิ่งแฟมอยู่หาไม่เจอวะ
นำอยู่
หาไม่เจอวะหาเองแล้วกัน มาแดกมันอีกไหมโดต้านะ4 นาทีเซฟดี
เดี๋ยว
มา
มา
ตาย
หมดแล้วอ้อนจบนี้ก็หมดแล้ว
ระวัง ระวัง
แต่พรุ่งนี้
ระวัง
จบนี้หมดแล้วอ้อน นี่หมดแล้วอ้อน
นัวจัด
จบนี้หมดแล้วอ้อน
เจ็บจัดเลย
โอ้เว้ยอะไรอ่ะตีกูได้ไงเนี่ย
กากเองไอ้เหี้ย
โอ้เซิร์ฟ
ให้พี่ฝากให้
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวย100 บาท
100 บาทโอ้อ่อนจัดไปบาทพี่แม่ 100 บาทโอนด้วยอ่อน
ไป 100 บาท
ออนจ่ายนะออนจ่ายนะ
100 บาทโอนด้วยนะ
โอนด้วยนะโอนจริงนะไอ้เหี้ย
โอน
ออนจ่าย
แดก
จริงนะ
นะออน
จริงนะแดกจริงนะ
กูโอนจริงนะเออสู้ไม่ได้ก็คือ
จ่ายให้เงินในเซิร์กเลยมึงจ่ายให้เซิร์กเลย
ออนจ่ายนะออนจ่าย
กูจ่ายไปเลยมึงเอามาเลย100อ่ะ
จุกจุกคนละครึ่งจุกคนละครึ่ง
เอาแม่ดีกว่า
<laughs> จุกคนละครึ่ง
แม่กูจำไว้ meeting หน้ามึงซื้อของให้กูกินอ่ะ100ไงอ่อน
อะไรเซิร์ฟมัน
จำไว้
ได้
แตกอ่ะเซิร์ฟมันแตกอ่ะ
อีเฮียเล่นก็กากยังให้กูจ่ายอีกอีเฮีย
จ่ายเลยจ่ายเลยมึงจ่ายเลยออนมึงจ่ายเลย
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วเนี่ย training fam แบบ แล้วผมส่ง ลิงก์ให้
แล้วเราจะไปโดต้าเลยไหมเบี้ย
ไปเลยไปเลย
สวย
เล่นก่อนเลย
User left your channel.